สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนนะฮะ วันนี้พามาดูข้าวนะครับกข15เหลืองแล้วครับผมเหลืองแล้ว ราคาเป็นยังไงบ้างครับทุกวันนี้ราคาเป็นยังไง บอกกันด้วยนะครับ แต่ละพื้นที่ราคาเท่าไหร่นะครับ สำหรับเขตทางผม ราคาสูงสุด9บาทนะครับ ปิดราคาอยู่ที่9บาท แต่ ก็ตามเกรดข้าวนะครับมีปนแดง ก็อาจจะลดเหลือ8บาท30 8บาท50 8บาท70นะครับ แล้วแต่ คุณภาพข้าวนะฮะ ไม่รู้จะขึ้น หรือจะลงนะครับ ก็รอดูนะครับ ว่าราคามันจะ ลงอีกสักเท่าไหร่ พอราคาข้าวเปลือกนะครับ อย่างทุกวันนี้ แล้วก็ พี่น้องท่านใดที่ขายแล้วก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ว่าได้ราคากันเท่าไหร่ แต่ละพื้นที่ ก็จังหวัดไหนได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับผม แต่ละจังหวัดได้ ราคาเท่าไหร่ กี่บาทนะครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่โรงสีเขาจะปิดป้ายว่าราคากี่บาทกี่บาท แล้วแต่โรงสีนะครับ บางโรงสีก็ราคาดีบางโรงสีก็ราคาถูกนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละจังหวัด แต่ละโรงสีนะฮะ แต่ก็มีเกษตรกรพี่น้องที่ไปขาย เมื่อวานนะครับ บางท่านก็8บาท50บางท่านก็8บาท30นะครับราคาไม่เหมือนกันนะครับ ถึงเวลาเกี่ยวก็เกี่ยวขายก็ขายนะครับราคาเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ก็เอานะครับ เกษตรกรของเรา ก็คอมเมนต์มานะครับใต้คลิป อยากจะทราบว่า ราคาดีไหมกิโล แต่ละกิโลโลละเท่าไหร่ ปีนี้เกษตรกร บางที่ก็น้ำท่วมนะฮะ บางที่ ก็พอดีน้ำพอดีนะครับ ข้าวไม่เป็นไร บางที่ท่วมข้าวก็เสียหาย ไปหลายไร่นะครับ ก็ ทางรัฐบาลประกันราคาข้าวนะครับราคาข้าว ก็อยู่ที่ 15,000 นะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะฮะ ไม่รู้จะได้ส่วนต่างเท่าไหร่ก็คอยดูนะครับแต่ละ ช่วงที่ลงวันที่ การเก็บเกี่ยวแล้วก็ ลงพื้นที่ปลูกนะครับ ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็รอดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ละพื้นที่ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ว่าเก็บเกี่ยวเสร็จเอาไปขาย ข้าวสดนะครับได้กิโลเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาด้วย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ